ทุกคำตอบมีหนึ่งคะแนน แต่ขอเป็นเงื่อนไขก็คือ พิมพ์ตัวเองลงไปในช่องแชทบวกคะแนนให้ครูทีได้ปะนิชมนบวกหนึ่งค่ะเพราะเดี๋ยวครูลืมครูเป็นคนขี้ลืมเนาะความจำครูสั้นแต่รักครูยาวโอเคงั้นทวนประติมากรรมแบ่งได้หลักๆคือสามแบบคือการเรียนไปแล้วเมื่อกี้นิชมนบอกเรียนไปแล้วฉะนั้นถ้าตอบไม่ได้ลบหนึ่งคะแนนทั้งห้องเนาะมีการปั้นมีการมีการพร้อมจะลบหนึ่งคะแนนในสิบวินาทีถ้าคุณไม่เดาสิบ เก้า แปด เจ็ดมีการปั้นแล้วก็ต้องมีการอะไร
การหล่อค่ะ
เออขอบใจนะการหล่อและก็ต้องมีการการการอะไรที่ครูบอกว่าต้องเป็นเนื้อแข็งอะโอเคลืมเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วไปเริ่มใหม่วันนี้แล้ววันนี้ถ้าหลังจากวันนี้ตั้งตอบไม่ได้ก็คือเลิกสอนลาออกร้องไห้นอนร้องไห้เพราะว่าเด็กไม่สนใจลองเราเล่นเราเล่นอ่ะพื้นฐานประติมากรรมอ่ะประติมากรรมมันก็คืองานศิลปะที่เป็นกี่มิตินะเหมือนเดิมนะเลคเชอร์เท่าที่เข้าใจไม่ต้องจดทุกอย่างที่พูดนะกี่มิติกี่มิติประติมากรรมเป็นกี่มิติสาม
สาม
เออช่วยเปิดไมค์ตอบด้วยค่ะวิมลสิริครูตามไม่ดีเป็นสามมิติสามมิติโดยที่มีด้านหน้าด้านข้างแล้วก็อะไรมีความหนาหรือความกว้างของมันถูกไหมคะแต่ถ้าเป็นภาพวาดอ่ะเราจะเรียกว่าจิตรกรรมจิตรกรรมอ่ะมันวาดบนกระดาษมันก็เลยเป็นกี่มิติ
สองมิติค่ะ
ตีขอบคุณค่ะบวกหนึ่งให้ตัวเองด้วยนะคนที่ตอบทุกคำถามอ่ะบวกไปเอาสักเกรด สี่จุดห้า เทอมเนี้ยเนาะ สี่จุดห้า
ภาพอะไรนะคะ
อะไรนะคะ
ภาพอะไรนะคะที่มีสองมิตินะ
ภาพวาด
ก็คือถ้าเป็นภาพวาดอ่ะเอาพูดง่ายๆภาพวาดการสกรีนเสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีพื้นรองรับใช่ป่ะถ้าภาพวาดวาดบนกระดาษใช่ไหมถ้าเราแบบสกรีนเสื้อเราก็สกรีนบนผ้าใช่ไหมอย่างนั้นอ่ะมันแบนๆอ่ะเราจะเรียกว่าสองมิติแต่ไอตัวประติมากรรมอ่ะเห็นปะมันมีด้านซ้ายด้านขวาแล้วมันก็มีด้านที่มันทำไมด้วยมีความหนามีความสูงอ่ะเขาเรียกว่าการกินพื้นที่ในอากาศเขียนลงไปด้วยถ้าครูถามว่าประติมากรรมกินอะไรอย่าตอบว่ากินมาม่าประติมากรรมมันกินอะไรนะนิชมน
กินพื้นที่ในอากาศค่ะ
ขอบใจจ้ากินพื้นที่ในอากาศเพราะว่าพูดแบบแบบนะคะตอบไม่ได้ก็คือช็อกสวัสดีค่ะอ่ะมันมีด้านกว้างด้านยาวแล้วก็มีความหนาเขาเรียกว่าการกินพื้นที่ในอากาศ โดยงานประติมากรรมอ่ะ มันเป็นงานศิลปะที่มันแบบมีหลายแบบอ่ะ แต่เราจะจำแนกหลักๆที่เราจะเรียนได้อะสามแบบ แต่ความจริงมันมีสี่นะ ความจริงมันมีสี่ หนึ่ง ต้องใช้วัสดุนุ่มนิ่มยืดหยุ่นได้ เราจะเรียกเขาว่าการ การ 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 ยีบนสิริเงยหน้าอย่ามาหลบตา การ วัสดุยืดหยุ่นบีบจับได้ เรียกว่าการ
การปั้น
เออ การปั้นค่ะ การปั้นถูกต้อง ครูไม่เอา ครูไม่เอาจำได้นะ ครูเอาเข้าใจ คือเวลาเรา เอา เอาใหม่ มองหน้าครู ถ้าไม่สบตา มันนึกไม่ออก เพราะว่าครูคือทายาทอสูรแผ่แบบไปทางลูกตาให้เข้าใจ
ทำไมมันไม่ปังเลยอ่ะ
มันไม่ มันไม่ปัง เพราะมันไม่ใช่เวลาเล่นฟิลเตอร์ให้ปัง มันต้องถามว่าทำไมไม่เรียนเลยอ่ะ ทำไมไม่สนใจครูเลย อย่างนี้ เอาใหม่นะ ประติมากรรมอ่ะ มันคืองานศิลปะที่เป็นสามมิติ ไอ้สามมิติอ่ะ หมายความว่ามัน มัน มันนูนใช่ป่ะ แต่ถ้าเราวาดบนกระดาษอ่ะ เราใช้ดินสอ เราใช้สีถูกไหม อันนี้คือวัสดุของเรา ถูกปะ ถ้าเราวาดบนกระดาษอ่ะ มันก็เป็นดินสอปากกาสี แต่ถ้ามันเป็นประติมากรรมอ่ะ ดินสอปากกาสีอ่ะ มันจะมาทำประติมากรรมที่เป็นนูนๆได้ไง มันก็ต้องใช้วัสดุถูกไหม ถูกไหม พยักหน้ากับส่ายหัวถูกไหม เออ แต่วัสดุอ่ะ ที่เอามาใช้อ่ะ มันก็ต้องเหมาะกับเทคนิคของการสร้างงาน เช่น คำที่หนึ่งก็คือการปั้น เลคเชอร์เท่าที่เข้าใจนะ การปั้นอ่ะ มันปั้นได้อ่ะ มันบีบได้อ่ะ มันจับได้อ่ะ ฉะนั้นวัสดุมันเป็นแบบไหน แข็ง ยืดหยุ่น แล้วก็เหลว
ยืดหยุ่น
ยืดหยุ่น อ่ะ เขียนไปเลยค่ะ การปั้นคือการสร้างงานประติมากรรมที่ใช้วัสดุยืดหยุ่นได้ ใช้วัสดุยืดหยุ่นได้ ได้แก่อะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะให้สมมุติคนละอัน ให้ตอบมาคนละอัน ใครแย่งก่อนก็สบายไปนะคะ ครูเรียกชื่อแล้วตอบไม่ได้ก็คือสวยลบหนึ่ง วัสดุอะไรบ้างนะที่ยืดหยุ่นได้
ดินเหนียว
อ่า ดินเหนียว มีคนจองไปแล้วค่ะ
ดินน้ำมันดินน้ำมัน
ดินน้ำมันวิมลสิริไปแล้วค่ะธนัญญาไม่ทันค่ะ อะไรคะ มีอะไรคะ
ยังค่ะ
อะไรนะ
ยัง
แป้งโด
อะไรนะคะ
แป้งโด
แป้งครับ
แป้งโดเธอรู้จักแป้งโดด้วยเหรอไกรวิทย์มันน้อยมากที่ผู้ชายรู้จักแป้งโดนะ
โอ้
มันเล่นมันเล่นพวกสลามครับ
ผม ผม
อ๋อ เล่นสลามด้วย ผู้ชายห้องเราเป็นไง สุดนะ ในขณะผู้หญิงเล่นไพ่ ล้อเล่นไม่ใช่
โอ้โห
โอเค
ตะกุชชี่ค่ะ
เออสกุชชี่มันค่อนข้างจะเหลว มันไม่เป็นรูปลูกคำว่ายืดหยุ่นหมายความว่า เวลาเราบีบอ่ะ มันมันเปลี่ยนรูปได้ แต่เวลาเราตั้งไว้มันต้องอยู่นิ่ง แต่สกุชชี่อ่ะเวลาเราบีบมันเปลี่ยนรูปใช่ปะ แต่ถ้าเราวางไว้มันมันเป็นรูปนั้นไหมอ่ะ ไม่เป็นอ่ะมันก็จะไหลบีมารวมกันอย่างเงี้ยเข้าใจปะ โอเคฉะนั้นสรุปแล้วการปั้นก็คือการสร้างงานประติมากรรมโดยที่วัสดุเปลี่ยนรูปได้เปลี่ยนรูปได้ยืดหยุ่นได้ได้แก่ตืดตืดตืดเขียนไป คนที่ตอบไปแล้วเรื่องการปั้นไม่ต้องตอบนะรอบหน้าให้คนอื่นตอบถ้าตอบไม่ได้เรียกชื่อก็ลบหนึ่งคะแนนนะ ทำหน้าสวยๆใส่ฟิลเตอร์สวยๆแล้วจะไม่เรียก ถ้าแบบไอ้พวกไม่ไม่เปิดหน้าอะไรอย่างเงี้ยก้มหน้าตลอดอาจจะเรียกชื่อเพราะว่ามันเด่น รูปแบบประติมากรรมแบบที่สองเรียกว่าการ การอะไรที่วัสดุควรจะเป็นเนื้อแข็ง
การหล่อ
การแกะสลัก โอเคใกล้ใกล้เคียงหล่อมันคือแบบเหลวก่อนเดี๋ยวไปแข็งแต่อันนี้เอาแข็งเลย
อ้าว
การ การสร้างงานประติมากรรมแบบที่สองคือการแกะสลัก ทำไมการแกะสลักมันถึงเป็นงานศิลปะอาจารย์มันดูเป็นแบบงานในวัดอะประตูวัดใช่ป่ะหน้าต่างวัดอย่างเงี้ยนึกออกปะ ที่มันเป็นลายๆอะรวมถึงบ้านบางคนที่ไฮโซหน่อยประตูเขาจะมีลายดอกไม้หน้าหน้าประตูนึกออกปะ เคยไปบ้านเพื่อนรวยๆไหมหรือไม่บ้านเราที่รวยๆอะบ้านครูไม่มีครูอาศัยวิ่งไปดูบ้านเพื่อนแล้วก็ลูบเอามือลูบอยากรู้ นะคะไอ้ที่มันเป็นลายดอกไม้นูนๆอะอย่างนั้นอะเรียกว่าการแกะสลัก วัสดุของมันอะต้องเป็นเนื้อแข็งเพราะมันแกะออกถูกปะ มันแกะออกอันนี้มันจะค่อนข้างประณีตเพราะว่าถ้าเกิดว่าแกะผิดอะแล้วไม้หลุดอะก็คือพังถูกไหมก็ต้องเปลี่ยนไม้แผ่นใหม่ แต่คนไทยก็เอามาประยุกต์ใช้นะสร้างงานศิลปะอย่างหนึ่งที่วัสดุราคาถูกไม่แข็งมากทำได้หลายแบบอะไรใครรู้บ้าง กินกับน้ำพริก
ผักไงคะผักต้มค่ะ
เออไม่ต้มสิต้มมันก็เละสิผักผักชาววังอ่ะมาแกะแตงอ่ะเคยดูไหม อะไรนะบุพเพสันนิวาสเหรอที่แม่การะเกดแกะอ่ะ
ค่ะ
เออโอเคไม่เคยดูเกิดไม่ทัน
ก็
อ่าขอแจ้งนักเรียนสามทับแปดค่ะจะกินก็กินไม่ต้องแบบทำตัวหลบแกบแอบเคี้ยวกินก็กินเต็มที่เดี๋ยวครูก็กินบ้างกินตอนสอนเนี่ยแทะไก่เลย นะคะแบบที่สองเรียกว่าการแกะ จดไว้เลยว่าการแกะคือการสร้างงานประติมากรรมโดยลักษณะของการเอาออกเอาออก โดยวัสดุที่สามารถใช้ในการสร้างงานแกะสลักได้ได้แก่ วีรวัฒน์ตอบมาหนึ่งอย่าง ได้แก่ คำว่าแกะสลักเราแกะอะไรได้นอกจากผักผลไม้เมื่อกี้นี้วีรวัฒน์เธออย่ามาทำเมินใส่ฉัน แกะอะไร แกะอะไรที่วัดไงที่วัดเนี่ยใบ้สุดๆแล้วประตูอะประตูแกะ แกะ แกะโอ๊ย ให้โอกาสเรียกเพื่อนช่วยหนึ่งคนไม่งั้นขวางคะแนนทั้งห้อง เรียกใครก็ได้ที่คิดว่าช่วยเธอได้
ชุมพลครับ
มนเพื่อนเรียกอ่ะ <laughs> แกะสลักใช้วัสดุอะไร เพื่อนหาตัวช่วยแกะอะไร
เรียกหนูเหรอ
เออใช่ครูถามว่าเลือกใครก็ได้ที่คิดว่าช่วยได้มันเลือกเธออะ
แกะไม้ค่ะ
เออแกะไม้อ่ะอันที่สองวัสดุที่สองที่แกะได้ใบให้เช่นพวกโรงเรียนคริสต์อ่ะเขาจะมีรูปพระแม่มารีพระเยซูอะไรอยู่หน้าประตูอ่ะนักเรียนคิดว่าวัสดุนั้นทำ
แก้เทียนได้ไหมคะ
แกะอะไรนะคะ
แก้เทียนได้ไหมคะแก้เทียนได้ไหมคะ
แกะเทียน อ่ะแกะเทียนก็ได้แกะเทียนก็ได้แต่เทียนมันจะมีสองวิธีที่ทำได้คือถ้ามันแข็งอะมันก็แกะใช่ป่ะแต่ถ้ามันเหลวมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะอ่ะสาม
แกะเปลือกผลไม้ครับ เปลือกผลไม้
ตอนตอนก่อนคำถามก็พูดว่าอะไรอะไรอะไรเอ่ยที่นอกเหนือจากผักผลไม้ใช่ป่ะโอเคอ่ะไกลวิทย์สุดท้ายเร็วหน้าโรงเรียนคริสต์ตามโบสถ์อะไรเงี้ยจะมีเป็นหุ่นสีขาวๆ
รูปปั้น
เออบางทีอ่ะเราคิดว่ารูปปั้นแต่ไม่ใช่รูปปั้นนะเป็นสีขาวๆเงาเงามันมัน
มันคือปูนปลาสเตอร์ ปูนปลาสเตอร์ค่ะ
เอาใบให้อีกอย่างหนึ่งเมืองกาญเรามีเยอะมากระเบิดกันตุ้มตุ้มตุ้มแกะอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะเพราะคนไทยชอบแกะไม้เพราะว่าไม้มันเยอะแต่ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะแกะสิ่งนี้แต่ว่าเมืองกาญเราดันมีสิ่งนี้เยอะเหมือนกันมันทำเออหินขอบคุณจะขาดใจตายแล้วมาริกาแกะสลักหินยากไหมแกะสลักหินยากเนาะฉะนั้นงานที่ได้ระหว่างไม้กับหินคิดว่าอะไรแพงกว่ากัน
หิน หิน
หินค่ะ
หินแต่อะไรอยู่นานกว่ากัน
ไม้
ไม้
หินไม้กับหินเอาไปตั้งตากแดดอะไรมันอยู่กับที่เบลอแล้วล่ะครูรู้ว่าตั้งใจตอบแต่ครูคิดว่าเบลอแล้วล่ะคือเบลอก็คือวิมลสิริอ่ะคือเคาะกระดาษแต่ว่าตอบครูได้คือเบลอพูดพูดไปก่อนถือว่าเป็นสิ่งดีนะพูดไปก่อนนะคะอันนั้นคือหินและเทคนิคที่สามเทคนิคที่สามเขาเรียกว่าการหล่อจดด้วยเด้อเลคเชอร์เท่าที่เข้าใจเด้อการหล่อการหล่อวัสดุที่ได้จะต้องมีลักษณะที่เหลวและเปลี่ยนรูปเป็นแข็งได้วัสดุที่ได้จะเปลี่ยนรูปได้สุพรรษาอยู่ไหนอะลูกอยู่ไหนอะสุพรรษาสุพรรษาช็อกไปแล้วไม่ตอบกูเลยวัสดุที่เปลี่ยนรูปได้มีอะไรบ้างจากแข็งเอ้ยจากแข็งจากเหลวเป็นแข็งเอาเร็วเดามา
หิน
เทียนได้ไหมคะอาจารย์เวลาเข้าไปรอเขาก็ไปใส่อันนั้นแล้วก็แข่งตัว
แต่ไอ้นั่นคืออะไรต้องตอบก่อนแต่ไอ้นั่นคืออะไร
แทงแทงไงแทงแทงอะ
เอาแล้วมันคืออะไรอ่ะไอ้แท่งๆมันคืออะไร
คืออะไรอาจารย์
ครูอยาก
รูปทรง
อะไรนะ
น้ำแข็ง
รูปทรง
เออ เขาเรียกว่าแม่ แม่
พิมพ์
เอ
แม่พิมพ์
อแม่พิมพ์ วัสดุที่ใช้ต้องมีการเปลี่ยนรูปได้จากเหลวเป็นแข็ง เช่น เทียนหนึ่ง หนึ่งเทียน สอง ใกล้ตัวกว่านั้น เราเจอได้ที่งานวัด อะไรเอ่ย
งานวัด
ขาว
ลูกบุ๊กไอ้แก
อีกแล้ว
ขาว
น้ำตาลอ่ะอมยิ้มน้ำตาลอาจารย์
สายไหม สายไหม
สายไหมอะไรไม่ใช่ วัสดุที่เปลี่ยนรูปได้อะขอบคุณค่ะ
ที่งานวัด วัสดุ ปลาหมึกย่างหรอคะ
ไม่ใช่ขาวขาวอ่ะที่เราไปนั่งระบายสีอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อปูนปลาสเตอร์
อ๋อ โอเคแยกกันตอบนะปูนปลาสเตอร์ใช่ค่ะ นอกจากปูนปลาสเตอร์ถ้า advance หน่อย บ้านเราอ่ะ บ้านเราอ่ะ ก่อกำแพงขึ้นมา
ปูน
เออ ปูนอะไรเขาเรียกปูนอะไร
ปูนปลาสเตอร์
ปูน
ปูนที่ก่อบ้าน ปูนปลาสเตอร์เหรอ ปูนสิริ
ปูนตาอิน
ปูน
ปูนอะไรนะ
ปูนซีเมนต์ปูนซีเมนต์ค่ะอาจารย์
ปูนซีเมนต์เออ ปูนซีเมนต์เพื่อนจดด้วยนะ ทุกคนพยายามตอบมากต้องต้องต้องจดแล้วนะทีนี้นะคะ ปูนซีเมนต์ถูกต้อง ปูนปลาสเตอร์อ่ะมันมันหล่อง่ายมันขึ้นเร็วก็จริงที่ครูสอนพี่ๆม สามปีที่แล้วเห็นปะที่ครูทุบๆกันอยู่แถวๆลานลมโชยอ่ะ นั่นแหละ แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันทรุดง่าย มันก็พังง่ายแต่ไอ้ปูนซีเมนต์อ่ะปูนปลาสเตอร์อะถ้าตั้งตากฝนอ่ะแป๊บเดียวก็สลาย แข็งจริงแต่แป๊บเดียวก็สลาย แต่ว่าถ้าเป็นปูนซีเมนต์อ่ะเป็นไง อยู่ทนอยู่นานนะคะ ถ้าเป็นเทียนก็จะเป็นอีกเรื่องแบบหนึ่งเทียนเนี่ยส่วนใหญ่แกะเขาเรียกว่าหล่อเพื่อแบบความสวยงามอ่ะเหมือนเราไปหล่อเทียนที่วัดอ่ะเออแค่นี้นะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ครูบอกว่าครูจะไม่สอนก็คือมันจะค่อนข้างยากนิดนึง เคยสอนม สามครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าการสร้างสื่อผสม เหมือนเวลาเราขับรถไปตามที่เที่ยวอ่ะ แล้วมันจะมีงานที่แบบเอาเหล็กมาหล่อเข้ากับล้อรถ เอาไม้มาเสียบ เป็นงานที่เรางงๆอ่ะ แล้วทุกคนก็จะใช้คำนิยามคำนั้นว่า มันเป็นศิลปะ นึกออกปะ เป็นที่มันมีวัสดุหลาย ๆ อย่างแปะผสมกัน แล้วก็แบบกินพื้นที่ในอากาศอ่ะเขาเรียกว่างานสื่อผสมนะคะ งานนั้นจะค่อนข้าง advance นิดนึง มันไปไหนอะ คนที่มันลุกไปจากผ้าม่านไปไหนอะเหลือแต่ผ้าเช็ดตัวกับผ้าม่านกับกระจกคืออะไรอะ ทิ้งจู่ๆก็ทิ้งกันไปอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูสามเทคนิคการสร้างงานประติมากรรม เทอมเนี้ย ระหว่างเรียนออนไลน์เนี่ยนักเรียนคิดว่าครูให้เตรียมดินน้ำมันมา ให้เตรียมเครื่องมือมา เราจะได้เรียนเรื่องอะไร ปั้นหล่อแกะ
ปั้นปั้น
ปั้นค่ะ
ปั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปั้นป้อม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาริกาก็คือเป็นคนดีนะ ไม่มีอะไรมาเรียนแต่ตอบตลอดก็ใช้ได้ก็ถือว่าเป็นคนดี นะคะ อ่ะ ต่อค่ะ การปั้นก็คือการเอาเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไร การมาวิธีการสร้างงานประติมากรรมอ่ะมันจะมีสามแบบก็คือเพิ่ม ลด แล้วก็แทนที่ แล้วก็คือแทนที่ เพิ่มคืออะไร เพิ่มคือเช่น ครูปั้นในหัวมังกรนี้เสร็จอะ แล้วครูก็อยากจะเติมเขาให้มันเพิ่มอะครูก็ปั้นเขาแล้วก็มาแปะเพิ่ม แปะให้มันติดกันไปได้อะเรียกว่าการเพิ่ม คือเปลี่ยนรูปโดยการเพิ่ม เข้าไป แต่ถ้าการเอาออกหรือการลดอะก็คือการแกะสลักนึกออกปะ รวมไปถึงเนี่ย สมมติครูวาดเสร็จแล้วครูบอกว่าเฮ้ยครูอยากให้ปากมันลึกกว่านี้ ครูก็เอาเครื่องมือยัดเข้าไปในปากมาแล้วควักดินน้ำมันออก อย่างนี้เรียกว่าเพิ่มหรือลด
รถ
ลด
รถ
ลดส่วนการแทนที่ก็คือเทคนิคของการหล่อปูนเมื่อกี้เนี้ยการแทนที่คือมันมีแม่พิมพ์ใช่ปะแล้วเราก็เทเทียนหรือเทปูนลงไปอ่ะ แล้วเราก็แกะออกอ่ะ มันก็จะไปแทนที่อากาศที่มันเป็นลวดลายแบบนั้นอ่ะนึกออกปะ นึกออกเนอะพยักหน้าแบบงงๆแล้วแหละแต่ก็นึกออกเนาะ โอเคเหลือเวลาอีกนิดนึงเดี๋ยวครูสอนใช้เครื่องมือนิดนึงนะคะ เราจะเรียนเทคนิคก็คือการปั้นโดยสิ่งแรกที่เราต้องรู้จักก็คือเครื่องมือเครื่องมือที่เพื่อนมีอ่ะเพื่อนไปซื้อมาก็ดีก็ดีส่วนใครที่ไม่อยากซื้ออ่ะไม่ไม่หนูไม่อยากซื้อค่ะอาจารย์ขี้เกียจออกหรือกลัวโควิดก็ทำเองแบบที่ครูบอกนะคะอ่ะเอาดินน้ำมันขึ้นมาหนึ่งก้อนยังไม่ต้อง เขาเรียกอะไร ยังไม่ต้องบีบมันให้มันเป็นสี่เหลี่ยมๆก่อน คนที่ไม่มีนะคะจำไว้เพราะเดี๋ยวต้องไปทำเองนะ นักเรียนต้องมองให้ออกอย่างที่หนึ่งคือประติมากรรมที่เรากำลังจะเรียนไม่ใช่การปั้นประติมากรรมแบบตอนป หก อ่ะที่อะไรอ่ะเราปั้นแครอทแล้วก็ใช้สีอะไร
ทรง
สีส้มครับ
เออเราจะปั้นไส้กรอกเราใช้สีอะไร
อ้าวได้ได้
แดง
เขียว
ใครพูดมาได้ตัดเพื่อนเลยเนี่ย
สีแดง สีแดงถ้าเราจะปั้นผักอะผักกาดนะเราใช้สีอะไร
สีเขียว
สีเขียว
เออ
เขียว
อันนั้นอ่ะเรายังแทนที่มันด้วยสีเข้าใจไหมลูก
เขียว
เราไม่รู้หรอกว่าที่เราปั้นอ่ะมันเหมือนป่ะมันเหมือนฮอทดอกกับแครอทอะแยกไม่ออกเลย แต่มันแยกกันด้วยสีอย่างเงี้ยหัวไชเท้ากับแครอทแยกกันด้วยสีอ่ะแต่เราไม่ได้แสดงฝีมือเยอะอะ เราขยุมขยุมแล้วแปะลงไปเป็นสีเขียวอะเราก็คิดคิดเองเออเองว่ามันคือผักอะโดยที่ไม่รู้มันเหมือนหรือเปล่าอะ เข้าใจปะแต่การปั้นประติมากรรมแบบม สาม ในวิชาศิลป์สร้างสรรค์อะเราจะมองทุกอย่างเป็นสีเดียว แต่มันเกิดมิติหรือเกิดความเหมือนจริงขึ้นจากความนูนความโค้งลวดลายพื้นผิว เข้าใจไหมคะ ไม่เข้าใจเนาะทำหน้าคิดว่าหมดเอาใหม่นะ ถ้าตอนเด็กๆอ่ะเราจะปั้นโดยเราแทนที่สีถูกปะ ถ้าครูจำไม่ผิดมหนึ่งก็เหมือนพวกเธอก็ทำมั้งที่วิชาอาจารย์จำหลันได้ทำปะ เหมือนเห็นอะเออมันจะแทนที่ด้วยสีแต่ว่าพอเราโตแล้วอะเราจะไม่แทนที่ด้วยสีเราจะแทนที่ด้วยภาพ เป็นของสีเดียวแต่จะต้องมองออกว่ามันคืออะไรเข้าใจไหม อ่ะอย่างเงี้ยมันเป็นสีเดียว แต่เราเห็นแล้วแหละว่ามันไม่ได้แบนมันนูนๆในนี้มีรูปอะไรบ้าง
วงกลม
วงกลมอ่ะ
กลมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
แล้วก็
หนูไม่เห็นนะอาจารย์
หนูไม่เห็นเหมือนกัน
เอาไม่เห็นนะ
หนูก็ไม่เห็น
ไม่เห็นหน้าจอเหรอ
หนูไม่เห็นที่อาจารย์ถือหนูไม่เห็นที่อาจารย์ถือ
อาจารย์เวี่ยงไปทางขวา
อาจารย์เอียงมาทางนู้น
อาจารย์ตามลงหน่อยได้ไหมคะโอเค
หมายถึงว่าให้ครูอะตัวต่ำลงอย่างเงี้ยเหรอให้ครูมุดลงไปข้างล่างอย่างเอาไม่ใช่อ่าโอเคเอาใหม่
เห็นสามเหลี่ยมวงกลม
อย่างนี้เนาะ
เห็นสามเหลี่ยมวงกลมครับ
เออสามเหลี่ยมวงกลมแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็สี่เหลี่ยม
เออสามเหลี่ยมวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมใช่ปะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่ะอย่างเงี้ยอันเนี้ยนักเรียนเห็นว่ามันนูนขึ้นนักเรียนคิดว่ามันเป็นรูปร่างหรือรูปทรง
รูปทรง
รูปทรงเพราะมันดูมีมิติไม่ต้องมาเอ้ยถูกแล้วอย่าอย่าไม่มั่นใจถูกแล้ว
เอ้ย
ถ้าเกิดว่าเป็นรูปร่างคือบันแบนแบนแบนมันจะไม่มีความนูนแต่เนี้ยเรารู้สึกว่ามันนูนถูกปะ มันจะเป็นรูปทรง เวลาวาดหรือปั้นก็แล้วแต่ครูสอนไปแล้วจำได้ไหมจะวาดรูปอะไรให้มองเป็นอะไรก่อน
ทรง รูปทรงรูปร่าง
เลขา คณิตก่อนแล้วมันจะง่ายถูกไหม อ่ะลองดิถ้ามองตัวนี้เป็นรูปร่างรูปทรงเลขาคณิต ทรงอะไร ทรง
ตรง ตรง
ทรง
ตรงแล้ว
โดดีดงลาดีโดลาดีดง
กระบอกกระบอกเหรอ่ะ
กระบอก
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 กระบอกเออเออโอเคทรงกระบอกทรงกระบอกอ่ะอันเนี้ยมันคือเรื่องของรูปทรงนึกออกแล้วนะถ้าครูจะปั้น
กระบอก
ต้นไม้ครูจะใช้รูปทรงไหนบ้าง
ทรงกระบอก
กระบอก
แล้วไงอีก
วงกลม
เออ
วงกลม
เออไม่วงกลมอย่างเดียวไม่ได้ต้นไม้มีอะไรอีก
ครับ เอ้ยแล้วก็วงรี
อ่ะวงรี โอเคถ้าเราถ้าครูจะปั้นใบบอนล่ะต้นบอนอ่ะ
ต้นบอน
สี่เหลี่ยม เหลี่ยม
บอนเป็นสามเหลี่ยมไม่ใช่เหรอบอนอ่ะ
สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
โอ้ตายแล้วนี่บ้านมีบอนเข้าถึงไหมเนี่ยหรือปลูกอะไรไปบัวบกเหรอ เอาใหม่
ผู้บัญชา
ถ้าครูจะปั้นไก่ ครูจะใช้รูปทรงอะไรบ้าง
วงลี
สามเหลี่ยม
ทรงกระบอก
วงกลม
เออ
วงกลม
วงกลม
เออเอออะเริ่มนึกออกแล้วอันเนี้ยคือรูปทรงพื้นฐานเวลาเราจะปั้นอะไรมันเหมือนกับวาดเลยเห็นปะมองให้มันเป็นเบสก่อน แต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาและจะทำให้เหมือนขึ้นเขาเรียกว่าพื้นผิวเหมือนกับการวาดภาพเลย จำได้ปะตอนที่ครูสอนวาดภาพอะครูสอนให้ใช้พื้นผิวแบบถ้าพื้นผิวมันเรียบเช่นแก้วอะก็ใช้เส้นเฉียงธรรมดาจำได้ไหม ถ้าพื้นผิวอันไหนมันหยาบอะก็ให้ใช้เส้นประสาน อะทีนี้มาดูอีตัวนี้ ฝั่งนี้เป็นไง ผิวมัน
แบน คูค่า
อ่าเพื่อนบอกขรุขระงั้นดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นไง
อันนั้นนะคะครูค่ะ
เรียบ
อ่ะสรุป
เอาค่ะ
สรุปฝั่ง
ครูค่ะ
A กับฝั่ง B ฝั่งไหนคู่ขาดกว่ากัน
ฝั่งบี
เออ ฝั่ง B เห็นป่ะส่วนที่มันจะเพิ่มเติมมากกว่าลักษณะของลายเส้นก็คือพื้นผิว ซึ่งพื้นผิวแบบเนี้ย ถ้าอย่างคนเราเนี่ยมีพื้นผิวเกิดขึ้น อันนี้แม่ให้มาถูกปะบางคนผิวเนียน บางคนผิวหยาบ เช่นครูเนี่ยผิว หยาบ นะคะ หยาบ เพราะว่าคลอดมาแล้วแม่ก็เอาฟาดเข้ากับถนนมันก็เลยหยาบหยาบติดหน้ามาเราเล่นไม่ใช่นะคะ แต่มันสร้างขึ้นจากมือเราเอง เข้าใจไหม มือเราทำเองอะ่ะ ฉะนั้นเห็นไหมเขาทำได้เราก็ทำได้ อ่ะ เมื่อกี้เรามองเป็นภาพใหญ่แต่ก่อนจะไปนะ เมื่อกี้เรามองเป็นภาพใหญ่ก็คือแบบมองเป็นรูปลักษณ์เรขาคณิตมองเป็นพื้นผิว ทีเนี้ยต้องมองให้ต่างกว่าเดิมนิดนึง ไอการสร้างงานปั้นใดๆอ่ะสวัสดีค่ะ มันจะแบ่งได้สามแบบ นอกจากปั้น แกะสลักแล้วก็อะไรนะ เมื่อกี้นี้ลืมแล้ว
พอดีจะปั้นน้ำเป็นตัวค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์
การหล่อ
อะหล่ออีสามอย่างเนี้ย มันก็สามารถสร้างได้สามเทคนิคก็คือนูนต่ำนูนสูงแล้วก็ลอยตัว อันนี้น่าจะเคยเรียนในวิชาพื้นฐานเคยเรียนไหม อย่าทำหน้างงดิเคยเรียนไหม นูนต่ำนูนสูงลอยตัว เคยเรียนปะ โอเคงงเนาะงง ไม่เคยก็ได้ นูนต่ำนูนสูงลอยตัว นูนต่ำก็หมายความว่าเห็นแค่แบบด้านหน้ามันอะเนี่ยอย่างเงี้ยนูนต่ำเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เรียบอะมันนูนนูนแต่มันนูนไม่เยอะอะมันนูนนิดเดียว มันไม่ถึงขนาดแบบพุ่งออกมาอย่างเงี้ย มันแค่นูนนิดเดียวอย่างเงี้ยเรียกว่านูนต่ำบ้านเราทุกคนมีเราทุกคนพกเราทุกคนใช้อะไรเอ่ยถือทุกวัน ช่วงไหนที่ไปปลายเดือนจะถือเยอะมากเลย นูนต่ำ เงินเออ
เงินไหมคะ
เงินมาริกานี่พยายามเนาะชอบใจสู้อะ เงิน หรือพูดง่ายๆว่าก็คือเหรียญนั่นเอง มีอีกอย่างหนึ่งห้อยคออยู่ อันนี้ก็เป็นนูนต่ำ
พระ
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 ตอร่อย
เมื่อวานครูพูดกับเพื่อนเพื่อนบอกตะกรุดครูเครียดเลย พระนะคะ พระ พระก็จะเป็นเหรียญใช่ป่ะ แล้วก็จะเป็นมีความนูน เออใช่มนวิมลสิริตอบเหมือนเพื่อนคลาสเมื่อวานนี้สร้อยบางคนตอบทอง นะคะนั่นคือนูนต่ำนี่เป็นลักษณะนูนต่ำ อันนี้คืองานชิ้นแรกนะ เดี๋ยวได้ทำ อย่าลอง ช่วยหาพื้นรองรับมาให้ด้วยปกสมุดหรืออะไรก็ได้ อย่าทำนิชมนแม้จะเห็นครึ่งหน้าแต่ครูเห็นหน้าทำเงี้ยโห เงี้ย นะคะ ส่วนนูนสูงเอานึกตามก่อนจะไปเร็ว นูนสูงคืออะไรที่มันนูนออกมาจากพื้นรองรับอะคือมันลอยตัวแล้วนะ มันหนาแล้วนะ แต่ว่ามันยังต้องมีพื้นลอยรองรับอยู่อะ
ของน้องไปไหน
เช่นขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ไม่รู้ไปไหนค่ะ เช่นหัวครูเนี่ย ถ้าเปรียบเป็นงานประติมากรรมจะเป็นนูนต่ำนูนสูงหรือว่าลอยตัว
ตัว
ลอยตัวเพราะว่ามันสามารถเห็นรอบทิศทางถูกปะ
ลอยตัว
ถูกไหมคะ แต่ถ้าวันนี้เกิดมีโรคจิตอะมาหั่นหัวครูครึ่งหนึ่ง หั่นอย่างนี้เลย หัวครูฝั่งเนี้ยมันก็จะแบนถูกไหมเพราะมันถูกผ่า
ลอยตาม
คือให้นึกตาม
ลอยตาม
ไม่ใช่ใจเย็นๆดั้งออกจะโด่งหมกนูนตามไอ้มาริกา น่าเกลียดจริงผ่าครึ่งหนึ่งแล้วหน้าครูมิติอย่างเงี้ยมันยังอยู่เยอะอะ มันจะกลายเป็นนูนสูงเพราะว่ามันนูนแต่ว่ามันต้องมีพื้นรองรับเข้าใจไหมคะอันนี้มันมักจะอยู่ตามแบบบ้านคนที่เขาแขวนกับกำแพงอะหัวสัตว์อะนึกออกปะ หัวควายหัวกวางที่เขาชอบแขวนอันเนี้ยเรียกว่านูนสูงนะคะและสุดท้ายคำว่าลอยตัวคือเห็นรอบทิศทาง สอนไม่ทันนะวันนี้ยกผลประโยชน์ให้จำเลยนะไม่มีการบ้านเอาแค่กระดาษเลคเชอร์ใบเดียวนะ เรียกว่าลอยตัวก็เห็นรอบทิศทาง ลอยตัวก็เช่นการปั้นคน อะไรอย่างเงี้ยบ้านทุกคนก็มีเหมือนเดิมลอยตัวตั้งอยู่บนหิ้ง ตั้งอยู่บนหิ้งนี่โคตรชัดตั้งอยู่บนหิ้ง
พระค่ะ
อะไรคะ พม่า
พระพุทธรูปค่ะ
พระพุทธรูปพระพุทธรูปใช่ค่ะอ่ะและถ้าเป็นลอยตัวเพื่อการใช้งานล่ะบ้านทุกคนก็มีเป็นของดีราชบุรี
พระ
โอ่งโอ่ง
โอ่ง
โอ้
กะละแม
อะไรนะคะ อะไรวิมล
โอ่งมังกร
วิมลพูดว่าอะไรพูดมาใหม่ เมื่อวานมีคนตอบครูว่ากะละมัง ก็ก็ได้อยู่
กะละ
กะละแมกะละแมโอเคกะละแมอืมจ้ะขอบใจ องค์มังกรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันจะมีสองแบบก็คือหนึ่งใช้เพื่อความสวยงามกับสองใช้ประโยชน์เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพูดเรื่องการใช้สองเทคนิคก็คือการใช้ประโยชน์กับเพื่อความสวยงาม นะคะสำหรับวันนี้ถ่ายรูปอุปกรณ์ที่มีของคนไหนคนนั้นลงในอัลบั้มแล้วก็กระดาษเลคเชอร์หนึ่งแผ่น โอเคไหมคะ คนที่ไม่มี
ค่ะคุณครู
ใครเป็นค่ะคุณครูมาริกาใช่ไหม คือคนที่ไม่มีแต่ตอบตลอดนะค่ะคุณครูแต่ไม่มีอะไรเลย นะคะภายในคาบหน้าเตรียมอุปกรณ์มาด้วยนะคะคาบหน้ามีคะแนนชิ้นงานแล้วเพราะทำในคาบเนาะจะได้ไม่มีการบ้าน ไกรวิทย์เธอมีอะไรหรอเหมือนเธอเปิดไมค์จะพูดอะไร
ครับ
ครับ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะไม่มีคำถามเนาะมีคำถามไหม ไม่มีน้องนิชมนบอกทำความเคารพก่อน
ขวา
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีโดยห้ามสวัสดีโดยห้ามพนมมือให้ทำท่าอื่น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เพราะว่าเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคพยักหน้าให้ครูเหมือนครูเป็นพระเลยนะบ้าบะก้งบ๊ายบายค่ะสวัสดี